สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูใหม่เช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เราไปทำกิจกรรมเบนยิมกันก่อนเลยค่ะ เบนยิมของคุณครูมีชื่อว่าลูกแมงมุมถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ
แมงมุมตัวเล็ก ค่อยๆขยุ้ม ชักใยเป็นมุม เป็นกลุ่มเป็นก้อน แมงมุมตัวเล็ก ยังเด็กยังอ่อน อิ่มแล้วก็นอน แม่สอนชักใย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทำได้ไหมเอ่ย
กิจกรรม shake hand อุปกรณ์ กระป๋อง เมล็ดถั่ว กระดาษสี กาว แล็กซีน กรรไกร ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆเลือกกระดาษสีมา1สีนะคะ จากนั้นนำมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ฉีกไปเรื่อยๆเลยนะคะเด็กๆ จากนั้นเราจะนำกาวนะคะ ทาลงบนกระป๋องค่ะ ไม่ต้องทาเยอะมากนะคะเด็กๆ แล้วใช้กระดาษสีที่เราฉีกไว้ แปะลงไปบนกระป๋องค่ะ แปะให้ทั่วเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆแปะลงไปให้รอบกระป๋องแบบนี้นะคะ จากนั้นรอให้กาวแห้งค่ะ
A few moments later.
เมื่อกาวแห้งแล้วเราจะนำสีเทียนมาตกแต่งกันนะคะ วันนี้คุณครูจะตกแต่งเป็นเจ้ากระต่ายนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะเราจะใช้กระดาษนะคะ ตัดเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ
เราจะนำไปทำหนวดของเจ้ากระต่ายน้อยนะคะ ขั้นตอนนี้รบกวนผู้ปกครองช่วยเหลือชี้แนะการใช้กรรไกรให้กับเด็กๆด้วยนะคะ
จากนั้นเราจะตัดกระดาษทำเป็นหูของเจ้ากระต่ายกันค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาตัดกระดาษเป็นวงกลมเป็นเท้าของเจ้ากระต่ายนะคะ ต่อไปเราจะนำสีเทียมมาระบายตกแต่งนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะเราจะนำกาวมาติดหูของเจ้ากระต่ายกันค่ะ ติดเท้าด้วยนะคะเด็กๆ และหนวดค่ะ เย้ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ จากนั้นนะคะเราจะนำเมล็ดถั่วนะคะ มาใส่ลงในกระป๋องนะคะเด็กๆ ผู้ปกครองนะคะอาจจะพับกลวยแบบนี้ให้เด็กๆก็ได้นะคะ จะได้ใส่เมล็ดถั่วลงไปในกระป๋องได้ง่ายขึ้นค่ะ เราจะนำแล็กซีนมาติดฝาของกระป๋องแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆฟังเสียงนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆชอบกิจกรรมไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วรบกวนผู้ปกครองถ่ายภาพผลงานของเด็กๆ มาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูแล้วนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย